พระพุทธเจ้าทรงมีชัยแก่นางจิญจมานวิกา
ในปฐมโพธิกาล เมื่อสาวกของพระทศพลมีมากหาประมาณไม่ได้ เมื่อพวกเทวดาและมนุษย์อย่างลงสู่อริยภูมิ เมื่อการเกิดขึ้นแห่งพระคุณของพระศาสดาแผ่ไปแล้ว ลาภสักการะเป็นอันมากเกิดขึ้นแล้ว พวกเดรัจฉีผู้เป็นเช่นกับแสงหิ่งห้อยในเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น เป็นผู้เสื่อมลาภสักการะ ครั้งหนึ่งเหล่าเดรัจฉีประชุมกันในที่ลับว่า พวกเราพึงยังโทษให้เกิดขึ้นแก่พระสมณโคดม ในระหว่างมนุษย์ทั้งหลาย พึงยังลาภสักการะให้ฉิบหายโดยอุบายอะไรหนอแล การนั้นในกรุงสาวัตถี มีนางปริพาชิกาคนหนึ่ง ชื่อว่าจิญจมานวิกา เป็นผู้ทรงรูปอันเลอโฉม ถึงความเลิศด้วยความงาม เหมือนนางเทพอัปสรฉะนั้น ลำดับนั้นเดรัจฉีผู้มีความเฉียบคมคนหนึ่ง กล่าวอย่างนั้นว่า เราทั้งหลายอาศัยนางจิญจมานวิกา พึงยังโทษให้เกิดแก่พระสมณโคดม ยังลาภสักการะให้ฉิบหายได้ เดรัจฉีเหล่านั้นรับรองว่าอุบายนี้มีอยู่ ต่อมา นางจิญจมานวิกาไปสู่อารามของเดรัจฉี ไหว้แล้วได้ยืนอยู่ พวกเดรัจฉีไม่พูดกับนาง นางจึงคิดว่า เรามีโทษอะไรหนอแล นางจิญจามานวิกา พูดแม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สามว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ดิฉันไหว้ ดังนี้แล้วจึงพูดว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ดิฉันมีโทษอะไรหนอแล เพราะเหตุอะไรท่านทั้งหลายจึงไม่พูดกับดิฉัน เดรัจฉีกล่าวว่า น้องหญิง เจ้าย่อมไม่ทราบซึ่งพระสมณโคดม ผู้เบียดเบียนเราทั้งหลาย เที่ยวทำเราทั้งหลายให้เสื่อมลาภสักการะหรือ นางจิญจามานวิกากล่าวว่า ดิฉันยังไม่ทราบเจ้าค่ะ ก็ในเรื่องนี้ดิฉันควรทำอย่างไรเล่า เดรัจฉีกล่าวว่า น้องหญิง ถ้าเจ้าปรารถนาความสุขแก่เราทั้งหลายไซ จงยกโทษให้เกิดแก่พระสมณโคดมเถิด ยังลาภสักการะให้ฉิบหาย เพราะอาศัยตน นางกล่าวว่าดีละ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ข้อนี้จงเป็นภาระของดิฉันเอง ท่านทั้งหลายอย่าคิดแล้ว ดังนี้แล้วหลีกไป นางจินจามานวิกาห่มผ้ามีสีดุจแมลงค่อมทองมีของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้นในมือ มุ่งหน้าตรงสู่พระเชตวัน นางได้เข้าไปในวัดเชตวัน เพราะความที่นางเป็นผู้ฉลาดในมารยาทของหญิง เมื่อผู้อื่นถามว่า นางจะไปไหนในเวลานี้ นางจึงกล่าวว่า ประโยชน์อะไรของท่านทั้งหลายด้วยที่ที่เราจะไป นางได้พักอยู่บริเวณที่พักของเดรัจฉี ซึ่งใกล้กับพระเชตวัน เมื่อคนผู้เป็นอุบาสกออกจากพระนครแต่เช้าตรู่ ด้วยหวังว่าจะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า นางทำทีเหมือนอยู่ในพระเชตวัน เข้าไปสู่พระนคร เมื่อคนผู้เป็นอุบาสกถามว่าท่านอยู่ณที่ไหน นางจึงกล่าวว่า ประโยชน์อะไรของท่านทั้งหลายที่ที่เราอยู่ โดยการล่วงไป 1-2 เดือน เมื่อถูกถามนางก็กล่าวว่า เราอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกับพระสมณโคดมในพระเชตวัน เหตุนี้ยังความสงสัยให้เกิดขึ้นแก่ปุถุชนทั้งหลายว่าข้อนั้นจริงหรือไม่หนอ โดยการล่วงไป 3-4 เดือน นางก็เอาท่อนผ้าพันท้อง แสดงเพศของหญิงมีครรภ์ให้เหล่าชนอันธพาลถือเอาว่า ครรภ์บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยพระสมณโคดม โดยการล่วงไป 8-9 เดือน นางได้ผูกไม้กลมไว้ที่บริเวณหน้าท้องห่มผ้าทับข้างบน ให้ทุบหลังมือและหลังเท้าด้วยไม้คางโค แสดงอาการบวมขึ้นมีอินทรีย์บอบช้ำ ครั้นต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จประทับนั่งที่ธรรมาสน์เพื่อแสดงธรรมในเวลาเย็น นางจินจามานวิกาได้เข้าไปสู่ธรรมสภา ยืนตรงพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า แล้วกล่าวว่า พระมหาสมณะพระองค์แสดงธรรมแก่มหาชนเท่านั้น เสียงของพระองค์ไพเราะ พระโอษฐ์ของพระองค์สนิท ส่วนหม่อมฉัน อาศัยพระองค์ได้เกิดมีครรภ์ครบกำหนดแล้วพระองค์ไม่ทรงทราบเรือนเป็นที่คลอดของหม่อมฉันไม่ทรงทราบเครื่องครันบริหารมีเนยใสและน้ำมันเป็นต้น และเมื่อไม่ทรงทำเอง ก็ไม่ตรัสบอกแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล หรือ ท่านอนาถาบิณฑิกะเศรษฐี หรือนางวิสาขามหาอุบาสิกาคนใดคนหนึ่ง แม้บรรดาอุปถากทั้งหลายว่าท่านจงทำกิจที่ควรทำแก่นางจินจามานวิกานี้ พระองค์ทรงรู้จะอภิรมย์เท่านั้น หาสนพระทัยจะรับผิดชอบดูแลหม่อมฉันไม่ มหาชนเรือนพันที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ ต่างก็ตกตะลึงดังต้องมนต์สะกด สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังพระพักตร์ของพระบรมครูพร้อมกัน แต่สีพระพักตร์ของพระองค์ยังคงผ่องใสเป็นปกติ ไม่มีวี่แววความตระหนกตกพระทัยแต่ประการใด สายพระเนตรยังคงเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณา ขณะที่มหาชนกำลังตกอยู่ในอาการตะลึงงันนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงมีพุทธดำรัสกังวานขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศอันหนักอึ้งขึ้นว่า น้องหญิง คำที่เจ้าพูดมานั้นจะจริงหรือเท็จ ผู้ที่รู้ดีที่สุดก็มีอยู่เพียงสองคน คือเรากับเจ้าเท่านั้น นางจินจามานวิกาตอบว่า อ๋อก็ใช่สิเพคะ เรื่องนี้ใครล่ะจะรู้ดีไปกว่าพระองค์และหม่อมฉัน ขณะนั้นอาสนะของท้าวสักกะแสดงอาการร้อน ท้าวเธอทรงใคร่ครวญอยู่ก็ทราบว่า นางจินจามานวิกากำลังด่าพระตถาคต ด้วยถ้อยคำไม่เป็นจริงแล้วทรงดำริว่า เราจะชำระเรื่องนี้ให้หมดจด จึงเสด็จมากับเทพบุตรสี่องค์ เทพบุตรทั้งหลายแปลงเป็นลูกหนูกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้กลม ลมพัดเบิกผ้าห่มขึ้นไม้กลมพัดตกลงบนหลังเท้าของนางจินจามานวิกานั้น ปลายเท้าทั้งสองข้างแตกแล้ว มนุษย์ทั้งหลายพูดว่า แน่นางกาลกันนี เจ้าด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วถมเขลาบนศีรษะนางจินจามานวิกา มีมือถือก้อนดินท่อนไม้ฉุดลากนางจินจามานวิกาออกจากพระเชตวัน ครั้นในเวลาลับสายพระเนตรของพระตถาคตไป แผ่นดินใหญ่แตกแยกช่องให้แล้วเปลวไฟตั้งขึ้นจากอเวจี นางจินจามานวิกานั้น ไปเกิดในอเวจีมหานรก ในวันรุ่งขึ้น พวกภิกษุสนทนากันในธรรมสภาว่าผู้มีอายุทั้งหลาย นางจินจามานวิกา ด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ควรทักษิณาอันเลิศ ผู้มีพระคุณอันยิ่งอย่างนี้ ด้วยคำไม่จริงจึงถึงความพินาศใหญ่แล้ว พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมด้วยถ้อยคำอะไรหนอ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าด้วยถ้อยคำชื่อนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เท่านั้นหาไม่ได้ ถึงในกาลก่อน นางจิญจมานวิกานั้น ก็ด่าเราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง ถึงความพินาศแล้วเหมือนกัน ดังนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสมหาปทุมชาดกในทวาทสกานิบาตนี้ให้พิสดารว่า ผู้เป็นใหญ่ไม่เห็นโทษน้อยใหญ่ของผู้อื่น โดยประการทั้งปวงแล้ว ไม่ทันพิจารณาเห็นเอง ไม่พึงลงอาญา